สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักร้อยบนนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนกันก่อนค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูสูตรหลักร้อยแบบเฉพาะกาลนะคะ สูตรนี้เราจะเอามาช่วยตัดหลักร้อยแบบ แบบมาตรฐานที่เราใช้กันมาหลายๆงวดนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ดูว่าตัวไหนที่เราทำได้เมื่อสัก ครู่ในคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำสูตรหลักร้อยลงไปนะตัวไหนนะคะ เราจะใช้สูตรนี้เออซึ่งมีตัวเลขนะคะ แบบสี่หลักนะคะจะเป็น หลักร้อยบนนะคะ อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะ ว่าแบบเฉพาะกาลนะคะ ตรง หลักร้อยบนแบบเฉพาะกาลนะคะ จะตั้งแสนนะคะ หน่วยบนหน่วยครั้งที่หนึ่งแล้วก็ทำตามตัวอย่างนะคะ ดูงวดที่หนึ่งนะคะ ตรงห้าเจ็ดเก้านี้สูตรเหล่านี้อาจารย์ทำมาให้ดูหลายครั้งนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะไม่สอนทำนะคะ จะดูผลเลยนะคะ ได้ห้าหกเจ็ดแปดนะคะที่ตั้งมาแล้วก็ทำมา ก็เออหวยก็ออกห้าเจ็ดเก้านะคะ ก็เข้าที่ห้าหลักร้อยนะคะ ดูงวดที่สองนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เป็นตัวเด่นที่ทำได้หวยออกเก้าเจ็ดสองนะคะ เข้าที่เก้าหลักร้อยนะคะ งวดที่สามก็ เอ่อหกเจ็ดแปดเก้านะคะหวยก็ออกแปดหกหนึ่งนะคะแปดหกหนึ่งก็เข้าที่แปดหลักร้อยนะคะ ดูงวดที่สี่นะคะ ได้สองสามสี่ห้านะคะหวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็เข้าที่ห้านะคะ หลักร้อยนะ งวดที่หกนะคะ งวดที่ห้าที่หกนะคะอ่ะก็ทำเนี้ยตัวเด่นของงวดที่ห้านี่ก็ห้าหกเจ็ดแปดก็เจ็ดสองห้านะคะ เข้าที่เจ็ดหลักร้อย แล้วก็งวดที่หกนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เป็นตัวเด่นหลักร้อยไว้ออกสองหกหนึ่งนะคะ เข้าที่สองหลักร้อยนะคะ ก็เข้ามา หลายงวดอยู่นะคะเป็นวิธีการคิดแบบร้อยมาลัยนะคะ งวดที่เจ็ดนี่ก็สี่ห้าหกเจ็ดนะคะหวยออกเจ็ดห้าศูนย์นะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะคะหวยออกสี่เจ็ดห้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะเก้าสามห้านะคะ แล้วงวดที่สิบนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ งวดที่สิบเอ็ดนะคะ ก็ได้สองสามสี่ห้านะคะเออหวยออกสามเจ็ดสองนะคะสามเจ็ดสองก็เข้าที่เลขสามนะคะ เป็นหลักร้อย ต่อมานะคะ งวดที่แล้วนะคะก็ สามนะคะ เออ ตรงนี้นะคะงวดที่แล้วสามบวกสองเป็นห้า สองบวกสองเป็นสี่อย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาห้ากับสี่บวกกันได้เก้านะคะก็เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะตรงนี้ออกศูนย์สามเจ็ดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูในงวดที่สิบสามนะคะงวดที่เราจะใช้จริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า อันนี้ที่อาจารย์ไม่ทำให้ดูเพราะว่าเอ่ออาจารย์ทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะคะไม่ต้องทำให้ดูบ่อยๆนะคะอ่ะ มาดูของงวดที่เราจะใช้นี่เลยค่ะ หลักแสนนะคะใช้หลักแสนนะคะบวกหน่วยบนแล้วก็บวกหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะ แสน ก็คือเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์ นะคะบวกหน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ด ศูนย์กับเจ็ดนะคะ ศูนย์กับเจ็ดแล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะตรงสี่ห้าแปดนะคะก็เลขแปดนะ ศูนย์ เจ็ดแล้วก็แปดนะคะเอาใช้สามหลักนี้มานะมาตั้งนะคะ แล้วก็ทำการบวกนะคะเอาศูนย์กับเจ็ดบวกกันได้เจ็ด เจ็ดกับแปดบวกกันได้สิบห้านะคะ เอ่อได้สิบห้าแล้วก็เอาเจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองนะคะ แล้วก็เดินไปอย่างละหนึ่งแต้มนะคะสองก็บวกหนึ่งนะคะแล้วก็บวกหนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็บวกที่หนึ่งก็ได้สองสามสี่ห้านะคะอ่าสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่หนึ่งได้สองสามสี่ห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองก่อนนะคะสูตรที่สองว่าอาจารย์เอาเอาสูตรไหนมานะคะ เป็น คู่กันนะคะเป็น เป็นแบบเฉพาะกาลเหมือนกันนะคะเอาใช้สองสูตรนี้นะคะเมื่องวดที่แล้วเอาลองเอาแค่สองสูตรนี้ก่อนนะคะเพราะว่าก็ยังเดินดีอยู่ยังไม่หลุดนะคะก็เอา เออสิบบนนะคะบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกเก้าคงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็เดินไปอย่างละแต้มนะคะตรงนี้ก็เป็นเก้านะคะเป็น เก้าคงที่ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลองเอามาบวกดูนะคะก็สิบบนเลขเจ็ดนะคะหน่วยล่างเลขสี่แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขแปดแล้วก็บวกกับเก้าคงที่นะคะอ่าเจ็ดกับสี่ก็เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็น บวกกับแปดนะคะหนึ่งกับแปดบวกกันเป็นเก้า เก้ากับเก้าคงที่บวกกันเป็นสิบแปดนะคะแล้วก็เราก็เดินนะคะ ตรงนี้เราเดินไปอย่างละหนึ่งแต้มนะคะ ก็เป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหวยออกเก้าเจ็ดสองนะคะตั้งแต่งวดแรกนะคะอันนี้เรางวดที่แล้วเราทำใช้สูตรนี้อยู่นะคะก็ดูนะคะว่ายังเข้าดีอยู่นะคะมาจนถึงงวดที่ ก็เข้าดีอยู่หลายงวดนะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูพอสังเขปประมาณนี้นะก่อนนะคะแค่แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะนะก็เป็น เอ่อ งวดที่แล้วนะคะเข้าเป็นตัวได้เป็นศูนย์หนึ่งสองสามนะคะได้ศูนย์หนึ่งสองสามซึ่งเป็นตัวเด่นนะคะเอาไปจับชนกับของร้อยมาลัยนะคะนะคะก็จะเด่นที่ศูนย์หนึ่งสองนะคะเด่นไปสามตัวนี้นะคะตัวนี้ไม่ชนตัวเดียวนะคะแล้วก็ออกศูนย์สามเจ็ดนะคะไอตัวที่ไม่ชนนี่มาอยู่ที่หลักสิบนะคะแต่อันในที่นี้เราจะดูแค่หลักร้อยนะคะดูแค่หลักร้อยนะคะมาดูงวดที่เราจะใช้จริงเลยนะคะ เราก็จะใช้สิบบนนะคะอ่าสิบบนเลขสามนะคะเลขสามนะคะ มาตั้งเลยนะคะเลขสามต่อมาก็หน่วยล่างนะคะเลขห้านะคะหวยออกเก้าห้าก็คือเลขห้านะคะ แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะตรงสี่ห้าแปดนะคะก็เอาเลขสี่มาวางเลยนะคะแล้วก็บวกกับเก้าคงที่นะคะ ตรงนี้คือเลขสี่นะคะเลขสี่ นะคะ สามกับห้าก็เป็นแปด แปดกับสี่ก็เป็นสิบสองเอาสองกับเก้าก็เป็นสิบเอ็ดนะคะก็ได้ หนึ่งนะคะ สอง สาม แล้วก็สี่นะคะเด่นนะคะอันนี้คือคือเดินไปอย่างละหนึ่งแต้มนะคะ เดินไปอย่างหนึ่งแต้มก็ได้หนึ่งสองสามสี่นะคะ เราก็เอาสองสูตรนี้นะคะสูตรที่หนึ่ง นะคะกับสูตรที่สองนะคะเอามาจับชนกันนะ ชนกัน จะได้ตรงนี้นะคะอาจารย์ทำให้ดูไว้ตรงนี้นะ ตรง ตัวเล็กไปไหมคะ ก็เอา ตรงนี้นะคะเอาดู ประมาณนี้พอนะคะตัวจะตัวใหญ่ไปนะ ก็เอาสูตรที่หนึ่งนะคะกับสูตรที่สองมาวางเทียบกันนะคะจะชนเออสามตัวบ้างก็มีนะคะสามตัวนะคะ สามสามหลักสามตัวนี้ค่ะแล้วบางงวดก็ชนสี่ตัวนะคะบางงวดก็ชนสามตัวมีงวดนี้นะคะที่ชนแค่เลขสองตัวเดียวนะคะชนสองตัวเดียวบางงวดก็ชน สามตัวนะคะแล้วก็สี่ตัวอย่างนี้ค่ะ มีชนสองตัวเอ่อมีชนตัวเดียวแค่ งวดนี้งวดเดียวนะคะสักวันถ้าไม่หลุดไปซะก่อนนะเราอาจจะเจอชนแบบตัวเดียวแบบนี้นะคะ อันนี้ แล้วก็มาชนสองตัวก็มีสามตัวโดยส่วนใหญ่นะคะก็จะชนที่สามตัวซะมากกว่านะคะ ชนสี่ตัวก็มีโชคดีนะคะที่งวดนี้ก็ยังชนสามตัวเหมือนเดิมนะคะระหว่างสอง สาม สี่ ห้านะคะ สอง สาม สี่ ห้านะของสูตรร้อยมาลัยนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราเรียนเออเป็นสูตรที่สองก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สองสูตรนี้นะคะมาจับชนกันนะคะก็จะ เอ่อไม่ชนแค่เลขหนึ่งกับเลขห้านะคะนอกนอกนั้นก็คือชนกันที่ สอง สาม สี่นะคะคือเลขสอง เลขสามแล้วก็เลขสี่นะคะเลขสองเลขสามเลขสี่อาจารย์วงกลมเลยนะคะเลขสอง สาม สี่นะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะสอง สาม สี่ นะคะ สอง สาม สี่แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปเลยนะคะมาสรุป สรุปหลักร้อยอะไรคะ หาหลักร้อยก็สรุปที่หลักร้อยของงวดนี้เลยนะคะ อาจารย์สรุปหลักร้อยบนนะคะหนึ่งนะคะเออเราเรียนไปนะคะมี เออสี่สูตรนะคะสี่สูตรแบบหกหลักนะคะจะชนกันที่สี่กับเจ็ดนะคะ พอเราเอา อันเก่าอันนี้ตรงนี้ก็จะชนที่ศูนย์หนึ่งแปดนะคะ แล้วก็ พอเราเอาห้าหลักนะคะมาชนนะคะ ห้าหลักมาชนในงวดนี้นะคะเออ แบบ เอา ห้าสูตรนะคะมาชนเอาแบบหกหลักเหมือนกันนะคะในในในสูตรเดียวกันนะคะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองพอเอามาชนทั้งหมด ห้าสูตรเลยนะคะตอนแรกชนสี่สูตรตอนหลังเรามาชนที่ห้าสูตรเราก็จะได้เป็นสี่เจ็ดสามนะคะจะเพิ่มเลขสามมาอีกตัวหนึ่งนะคะเออแต่ละตัวนี่คือสี่เจ็ดสามนี่ชนที่สี่สูตรเท่ากันเลยนะคะเออตัวสี่นี่ก็ชนสี่สูตรเจ็ดนี่ก็ชนที่สี่สูตรสามก็ชนที่สี่สูตรนะคะในจำนวนทั้งหมดห้าสูตรนะคะ แต่อันนี้เราชนแค่สี่สูตรอยู่แล้วนะคะสี่สูตรอยู่แล้วก็ได้สี่กับเจ็ดเลยค่ะได้สี่สูตรทั้งสองตัวนี้เลย พอเราเอามาชนเอ่อห้าสูตรนะคะก็ได้อย่างละสี่ สี่สูตรเหมือนกันหมดนะคะไม่มีไม่มีตัวไหนที่เด่นมาเป็นห้าสูตรเลยนะคะจะชนเสมอกันหมดที่สี่เจ็ดสามนะคะ ทีนี้เราก็เอาแบบ เอ่อสองสูตรเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราเรียนกันแบบสูตรเฉพาะกาลนะคะอ่าแบบสี่หลักนะคะสูตรเฉพาะกาลนี้ เอามาก็ได้สอง สาม สี่ใช่ไหมคะที่ชนกันเราก็เอาจับ สองตัวสองสูตรนี้เท่านั้นนะคะที่เอามาชนกันก็จะได้ตัวเด่นสุดนะคะที่สามกับสี่นะคะเด่นสุดที่สามกับสี่นะ ตัวรองก็เป็นสองกับเจ็ดไปนะคะสองกับเจ็ดนะคะเอาอาจารย์เห็นว่าเออสองตัวแล้วเราเอาแค่สองตัวนี้ก็พอนะคะเอาชนมากที่สุดก็สองตัวเลยนะคะเท่ากันเสมอกันเลยนะคะระหว่างสามกับสี่นะคะก็จะรอผลนะคะอาจารย์ก็จะเทียบให้ดูของงวดที่แล้วนะคะตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะคะเป็นงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะ เอ่อตรงหนึ่งแปดศูนย์นะคะงวดนี้เราได้สี่เจ็ดสามนะคะสี่เจ็ดสาม แล้วเอ่อตรงร้อยมาลัยนะคะได้ศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งสอง กับหนึ่งแปดศูนย์นะคะชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะอย่างที่อาจารย์เคยเอ่อสรุปให้ไว้นะคะศูนย์กับหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะคะสี่เจ็ดสามกับสองสามสี่ของร้อยมาลัยนะคะอ่าแถวไหนก็ตรงกันเลยนะคะแถวนี้ก็ตรงกันนะคะ ได้สอง สาม สี่อันนี้ก็ชนที่สองตัวนะคะคือสามกับสี่นะคะ อันนี้ออกไปแล้วนะคะตรงวันที่หนึ่งนะคะของพฤศจิกายน ออกไปที่ศูนย์ สาม เจ็ดนะคะก็เข้าที่เลขศูนย์นะคะเข้าที่เลขศูนย์ ตรงนี้ก็คือ ชนกัน ที่ ศูนย์กับหนึ่งนะคะเข้าศูนย์นะคะเข้าตัวเดียวนะคะคือเลขศูนย์นะตัวที่ แต้มแต้มนี้เท่านั้นนะคะแต้มแต้มนี้เท่านั้นส่วนงวดนี้นะคะ ส่วนงวดนี้ก็เป็น ชนกันที่สี่กับสามนะคะสี่กับสามนะคะก็ได้สองตัวนี้เหมือนกันนะคะสองตัวนี้นะ อาจารย์ก็ไม่อยากให้เลือกตัวไหนนะคะ อยากให้เอาไว้ทั้งสองตัวเลยนะคะจะออกอะไรนะคะจะออกอะไร ใน งวด ที่สิบหกนะคะสิบหกพฤศจิกายนนะคะรอผลอยู่นะคะอาจารย์ก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็น สูตร หลักร้อยนะคะ ฉบับแบบย่อๆนะคะแต่น่าจะเข้าใจนะ สมาชิกของอาจารย์ก็จะเข้าใจนะคะท่านผู้ชมที่เพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะอาจจะงงนะคะก็ไม่เป็นไรนะก็ดูไป ดูไปก่อนนะคะเพราะว่ามาถึงอาจารย์ก็มาเจออาจารย์สรุปเลยนะคะถ้ามีเวลาก็ลองเข้าไปดูในหลักร้อยว่าเออมีสูตรแบบไหนบ้างอะไรมีหน้าตาอย่างไรบ้างนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็น สี่นะคะกับสามนะคะสามกับสี่อาจารย์ก็จะติ๊กให้นะคะและเด่นสุดๆก็สามกับสี่นะคะ หวังว่าจะ ชอบกันบ้างนะคะมีคนดูเป็น ร้อยเป็นพันนะคะก็คงจะชอบกันบ้างนะคะใครไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะคะมองผ่านๆไปมันก็เออไม่ทราบว่ามันจะมาต่อไปไหมนะคะเพราะว่าสูตรทุกสูตรนะคะมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะอันนี้อาจารย์ทำให้ดูตามแบบ สูตรที่แล้วนะคะก็ใช้ในการทำก็หลายสูตรพอสมควรนะเบ็ดเสร็จนี่ก็ประมาณเจ็ดสูตรนะคะเนี่ยทั้งหมดนี่เลยนะคะที่สรุปออกมานี่คือเจ็ดสูตรนะคะที่ได้สามกับไล่สี่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่า เออไม่ค่อยชอบกันไม่อะไรกันอาจารย์ก็อาจจะ ดูก่อนนะคะว่าต่อไปก็จะวางเป็นแบบไหนดีนะอาจารย์ก็ คิดว่าน่าจะย้ายจาก บนลงไปล่างบ้างนะคะเนาะเผื่อจะเบื่อบนกันแล้วนะคะไปล่างบ้างนะคะ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มานะคะหรือว่าอาจารย์ เอ่อพูดอะไรไม่ดีออกไปอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอาจารย์ก็ ไม่อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะพูดไป อาจารย์ก็คิดว่าพูดดีที่สุดแล้วแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับสมาชิกของอาจารย์นะคะและก็ท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้นะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ดูในค่ำคืนนี้นะคะถ้าใครว่างถ้าไม่ดูไม่ทันก็ดูพรุ่งนี้เลยดูอีกหลายๆวันได้นะคะ เพราะว่าอีกหลายวันมากนะคะหวยหวยถึงจะออกนะลอตเตอรี่ถึงจะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยถึงจะประกาศผลนะคะ ในวันที่ สิบหก นะคะ ของพฤศจิกาอีกหลายวันอยู่นะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ